การดำรงตนที่ดี การดำรงตนที่ดี ไม่เวอร์ไม่สร้างภาพไม่ตอแหล ไม่กู้เงินมา เป็นเศรษฐีเงินกู้เป็นเศรษฐีเงินผ่อนเป็นเศรษฐีสร้างภาพเป็นเศรษฐี ที่ไม่ได้รวยจริง ข้างในมันกลวง แต่รวยเงินกู้รวยเงินผ่อน เยอะมาก ข้าราชการ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กู้เงินสหกรณ์ทั้งสิ้นเลย และกู้มาส่วนใหญ่เอามาปนเปื้อ ความสุข เอามาปนเปื้อหน้าตาเอามาปนเปื้อเกียรติยศจอมปลอม เขาเรียกว่าดำรงตนไม่ถูกต้อง ถ้าไม่สมควรที่จะ ถือกระเป๋าใบละแสนสองแสนไม่จำเป็นต้องกู้เงินมาผ่อนมา ถ้าไม่สมควร ที่จะต้องใช้โทรศัพท์ ไอโฟน เครื่องละสี่ห้าหมื่นหกเจ็ดหมื่น ก็ไม่จำเป็นต้องอวดใคร ถ้าไม่จำเป็นต้องขับรถคันละเป็นล้าน เพื่อให้เหมาะสมกับตำแหน่งผอ.ตำแหน่งอะไรก็ไม่จำเป็นต้องกู้เงินมา ถ้าไม่รวยจริง เพราะ คำว่าหน้าคำว่าภาพ คำว่าอวด มันแค่ความสุขชั่วคราว แต่ความสุขที่แท้จริง ก็คือ การดำรงตนให้สมกับฐานะของตน ถ้าเรามีจริง ถ้าเรา